บอกว่า thank you อ่ะคนถอดมงคลครับคนนี้
อุ้มลูกมหาธาตุครับ
ครับ
จาก Family muaythai เจ้าของฉายาเดอะฮักมวยเมืองไทยนะครับ สำหรับทางด้านของไลอ้อนครับ
มาดู
ขอบพระคุณการสนับสนุนอันยอดเยี่ยมนะครับ ของ ยาสเปรย์เอ็มซิน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ฟอนเล็ตช่วยลดผมขาดหลุดร่วง บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด และน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
ราวันยกที่หนึ่งครับขวากับขวาครับ อนาโตลี่ขวา ไลอ้อนขวาครับใครจะหนักใครจะหน่วงมีน็อกมีนับหรือไม่โอ้วางแข้งขวาสูงครับอนาโตลี่
ต่อยขวาเตะขวานะครับอนาโตลีครับ เตะขวาสูงนะครับไลอ้อน กระแทกหมัดซ้ายไว้ เตะขาครับไลอ้อนครับ
วันนี้ไลอ้อนช่วงชกสั้นกว่าเล็กน้อยครับ ความสูงความยาวสั้นกว่าประมาณสี่เซนติเมตรครับจะมีผลหรือไม่ ขยับเข้าหาครับนะ ไลอ้อนเย็บซ้ายจะวางขวาแม่เจาะยางสวยครับ
นี่อายุเท่าไหร่นะอนาโตลีเนี่ย
อนาโตลีนี่สามสิบแปดปีครับ
อืม
ห่างกันสิบเอ็ดปี
ครับผม ขยับไปครับไลอ้อนแมปยังไม่เร่งรีบนะครับ แต่ว่าโชว์เดียวอยู่ครับเตะขาไปก่อนครับโดนซ้ายหน้าของอนาโตลี
ก็อยู่มาจากไทยไฟท์ลีกครับวันนี้เติบโตมาอยู่ที่ไทยไฟท์ใหญ่แล้วครับสำหรับไลอ้อนของเรา ก็เป็นขวัญใจอีกคนหนึ่งครับของไทยไฟท์ที่เติบโตจากไทยไฟท์ลีก
เนี่ยครับ
นี่ครับคือต้นกล้าของไทยไฟท์ของเรา
เริ่ม ใช่ครับสร้างกันอย่างเป็นระบบนะครับมีนักมวยที่น่าส่งเสริมน่าเจรไนในไทยไฟท์ลีกอีกเยอะมากนะครับ
ถูกต้องครับ ครับเพราะว่าโดยเฉพาะช่วงนี้เราก็จัดในเรื่องของไทยไฟท์ลีกของภูมิภาคด้วย
ครับ
ก็จัดหาภูมิภาคแต่ละภูมิภาคและเพื่อที่จะเติบโตมาเป็นไทยไฟท์ใหญ่แล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานต่อไป
ถูกต้องครับ เตะขวานะครับทางด้านของอนาโตลีแทงซ้ายโอ้โหแข้งขาดูกระปกกระเปี้ยยังไงไม่รู้
ครับยังจังหวะ ความออกอาวุธยังไม่ถนัดท่านนี่ครับหลักการยืนยังไม่ถนัดเท่าไหร่
อ่าฮุกซ้ายครับไลอ้อน เตะแบบแม่เตะแบบสะบัดสะบัดเสยเข้าคางเจอเข่าซ้ายของอนาโตลี ออกแข้งซ้ายหน้านะครับอนาโตลีครับ
โอ้ แม่แกสักทั้งตัวเหมือนกันครับอนาโตลี โอ้ขวาเขาแทงซ้าย โอ้เป็นมวยครับเป็นมวยใช้ได้ครับ
เงื้อครับเอาเตะขาครับเอาละครับอยู่ไม่อยู่ครับขาครับขาขาครับขาครับขา
โอ้ย ขาเหรอคะพี่ขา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 ไม่ใช่นะ
ขาครับ
เจาะยางเหรอฮะ
อ้าวเตะขาไปครับทางด้านของไลอ้อน
โอ้ย สามขาสี่ขาครับ
เอาละครับเริ่มเริ่มเริ่มขยับลำบากเหมือนกันนะครับอนาโตลีครับ
โอ้ นี่ถ้าหลายขานี่เป็นบล็อกเด้งกันนะ
ครับผม
นี่สี่ขาเป็นแค่ดัมมี่
อ่ายิ่งหลายขายิ่งดี
โอ้ ดูครับเจาะยางอีกไหม
ขยับเข้าไปครับ แย็บซ้ายไปก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วไลออนบอกว่าอยากออกช่องแปดนานๆ
อ๋อเพราะว่าไม่อยากน็อกใช่ไหมโอ้โหขวาลำตัว
พยายามอยู่ครับพยายามหาวิธีอยู่ครับ
ก็ต้องบอกว่าแฟนหมัดแฟนมวยไทยไฟท์ของช่องแปดนี่ทั่วประเทศไทยจริงๆ
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะวันนี้ถ่ายทอดไปประเทศจีนด้วย
ครับครับ
อ่ะพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
แป๊บเดียวครับ กลับมาตามต่อครับดูภาพช้านะครับจังหวะฮุกซ้ายของไลออนเตะขาครับอ่านี่พยายามเกร็งรับแล้วนะครับอนาโตลี หมัดขวาไม่ถึงนะฮะ
โอ้ ย ไม่ถึงครับปลายหมัดเบาๆครับ แหมดึงจังหวะดีครับจัดระยะได้ดีนะครับสำหรับไลออน
อืม
แล้วยังไงขาอีกครับพี่ขานี่สองขาแล้วนะ
เน้นไปที่ขาครับ
สองขาแล้ว ต่อยอัปเปอร์คัตแหม
โอ้โห หนักแรงนะครับแต่ว่าเกร็งไว้รับนะครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
อ่ะ เชียร์บักไลอันต่อนะครับอืมลูกหลานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับต้องบอกว่าอุบลเนี่ยมีของดีเยอะมากนะฮะ
ก็นอกจากมิสเตอร์ป๋องก็มีไลออนอีกคนนึงแหละ
ครับสถานที่ท่องเที่ยวมีไหม
ผาแต้ม
อ่า
เขาชะโงก
ครับ
โอ้เยอะมากอุบลเยอะมาก
เออเขาจะเขาชะโงกนครนายก
อ๋อ โทษทีโทษที
เออเขานครนายกครับ
มา ผาชนะใด
เออไม่เขาชะโงกไหนล่ะอ่ะตามมาต่อยกที่สองครับ
เออเสาฉลงเฉลียงอะไรอย่างเงี้ยเยอะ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 นะครับ
ครับไปเที่ยวกันนะช่องบกน่าไปเที่ยวนะ
ครับผม
เออไปดูไปดูกัน โอ้โหหนึ่งสองครับเจาะขายทีครับอนาโตลี่พยายามบวกครับ
พยายามเดินนะครับไลออนพยายามจะเล่นงานช่วงล่างนะครับถีบเอาไว้ครับอานาโตลี
ยกสองเริ่มเร่งเครื่องขึ้นมาเรื่อยครับโอ้ฮุกซ้ายยังไม่ถึงครับโอ้หนึ่งสองครับอนาโตลี นี่ครับยกแรกอนาโตลีถอยตั้งรับยกนี้ยังถอยตั้งรับอยู่ครับเพราะว่าไลออนขยับเข้าหา แย็บไปแล้วหนึ่งโอ้โหบวกหนึ่งสอง
ต่างคนต่างกระแทกหมัดซ้ายนะครับ
เสียวไส้เสียวไส้ครับอย่างนี้ครับ
คือถ้าเกิดบวกแบบนี้เราก็มีโอกาสโดนนะครับทางด้านของไลออนครับ
ครับบวกแล้วต้องให้ให้แม่นครับต่อยต้องให้แม่นครับ โอ้โอ้แกพยายามแย็บป้องกันตัวไว้ก่อนครับนี่ครับ นาโตลี่โอมา
อ๋ออ๋อโดนกำปั้นขวาแล้วครับทางด้านของไลออนครับ
สู้ครับ สู้ครับสู้ครับวันนี้อนาโตลี่ครับบวกด้วยอ้าวไม่ถอยครับเดินเข้าหาแล้ว
แยกออกมาครับภูกิจพามประยูนครับ
โอ้โหศอกขวาครับแหมเอียงครับเอียง ไปครับใกล้ๆครับ
เหงือครับเหงือไม่จังหวะมันไม่ได้นะครับก็เลยไม่ออกครับ
ครับก็ต้องบอกว่าปีพาดปีกลองนี่สำคัญนะฮะมวยจะสนุกมวยจะตื่นเต้น
ถูกต้อง
ก็สำคัญด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ภาคใต้ปีพาดมีมวยอีกแบบหนึ่ง
ครับ อีสานอีกแบบหนึ่ง
เหนืออีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้มีเอกลักษณ์ของแต่ละภาคภูมิภาคไป
มันเป็นความงดงามของวัฒนธรรมครับ
ถูกต้องครับ
ขยับเดินเข้าไปนะครับทางด้านของ ไลออนหมัดขวาครับแม่ยังต่อยแบบถักขากไปถากมาครับ ถ้าเกิดเป็นภาษา บ้านไลออนก็บ้านบ้านเดียวกับผมแหละครับ
อ่าเป็นยังไงฮะ
สุยสุยสุยครับ
สวย มันยังโดนไม่ถนัดทะนี่ครับมันถากไปถากมา
อ่า อ่า กระแทกหมัดซ้ายนะครับต่างคนหมัดขวามาก็ยังโดนไม่เต็มดีอ้าวหมัดขวาครับ
โอ้พยายามเดินเข้าหาเดินเข้าทำแล้วครับถือว่าได้เปรียบครับสำหรับไลออนวันนี้ ถ้าเดินเข้าทำแบบนี้ครับเรียกว่าสาดน้ำใส่กันเปียกทั้งคู่
อ่า
แต่ว่าคนเดินสาดนี่จะได้เปรียบกว่า
ใช่ครับ หมัดขวานะครับทางด้านของไลออนครับ
ลูกบูลูกขยันครับแม่
เออโอ้นี่ระดับอาจารย์มวยนะครับ
เสียเหลี่ยมลูกกำนัน
เอ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
อ
โดนเขี่ยขาหน้าครับ
อ่าถีบเอาไว้ครับ เย็บซ้ายเย็บซ้ายนะครับทางด้านของอนาโตลีครับ
ก็ด้วยอนาโตลี่ครับเขาออกอาวุธตลอดครับทำให้เราต่อยยากขึ้น ก็โต้ทุกเม็ดเถียงทุกเม็ดแหละครับ
พยายามจะเร่งในช่วงท้ายๆปลายเกมนะครับทางด้านของไลออนครับหมัดขวาครับนี่ครับคล่อมไปคล่อมมาครับ โอ้แล้วหมดยกสองครับพักดื่มน้ำด่วนเลยครับ กลับมาตามต่อนะครับไทยไฟท์เพชรบุรีครับนี่ครับพยายามเน้นช่วงล่างนะครับในช่วงต้นของไลออนครับ โอ้ดีครับใจตรงกันนะครับเย็บซ้ายทั้งคู่
เย็บกับเย็บครับแต่ว่ายกนี้ก็ต้องโอ้โหลูกนี้เคลียร์ขาหน้าครับเสียเหลี่ยมครับ
อืม โชคดีไม่ใช่ลูกชายกำนัน อืม
<laughs> เสียเหลี่ยมลูกชายกำนัน เอาละฮะสองยกนี้ยังถือว่าคู่ขี้สูสีดู ยกที่สามตัดสินอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับเดือนหน้าเจอกันครับที่ปลวกแดงครับหกกรกฎาคมนะฮะ
ครับผม
กับไทยไฟของเรา ปลวกแดงนี่บอกว่าเราไปบ่อยมากแล้วก็โอ้โหการต้อนรับของพี่น้องชาวอำเภอปลวกแดงนี่เยอะจริงๆนะครับ
ครับผม อุ่นหนาฝาข้าง
แน่นอนครับ
นะครับ
นะฮะที่จอดรถกว้างขวางนะ
ครับ
นะครับกว้างขวางมาก ไปกันฮะไปกันเดือนหน้า
อันนี้ประชดนะครับ
ไม่ไม่ไม่ กว้างขวาง
<laughs>
ไปครับยกที่สามยกสุดท้ายครับเดินเข้าหาครับนาโตลี่โอ้โหหลอกแทงซ้ายสวยครับ ต้องเร่งเท่านั้นครับเร่งเครื่องครับ
อ่าไม่รู้ละมิมิสเตอร์ป๋องสั่งละสั่งให้ไลออนดุดันกว่านี้หน่อย
อ่าวันนี้นี่ต้องมีแข้งขวายาวๆอย่างนี้บ้างสิครับ
เอา
นี่ครับแข้งขวาอย่างนี้ทำไมไม่เตะล่ะครับ
เอาละครับเริ่มนี่ครับเตะแล้วนะครับเตะให้สมจิตนะเตะไปอีกทีนึงแหม่ไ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 ม่ขึ้น
แม่ อ่า ลำตัวครับต้องลำตัวครับ นี่ฮะต้องลำตัวอย่างเดียวครับ แข้งขวาครับแข้งขวา แข้งขวาครับแข้งขวา
เตะพับในนะครับไลออน ต่อยขวาเตะขาครับอ่าเริ่มเริ่มเริ่มมีแอนเหมือนกันนะครับอนาโตลี
ขยับเข้าหาครับหนึ่งสองยังไม่ถึงแม่ แข้งขวาทีได้ไหมขอหน่อยแข้งซ้ายยังไม่โดนครับ แข้งซ้ายสองแข้งโอเคมา ซ้ายซ้ายสามครับดีครับซ้ายต่อไหมซ้ายต่อได้ซ้ายได้ครับ ขวาเจ็บหรือเปล่า โอ้วางแข้งซ้ายซ้ายอย่างนี้ดีกว่าครับ
แม่นี่วืดครับแล้วเวียงบาดครับโอ้โห
โอ้เตะ
โชคดีของกรรมการนะครับ
โอ้เข้าถูกจังหวะนี้เจอบัตรคอนกันไปหลับนะฮะ
<laughs> ครับเอาเตะขวาไว้ครับถีบเอาไว้จากนั้นอันโตโดนแข้งซ้ายเอาละครับอย่างนี้ต้องอย่างนี้
นี่ครับ ดีครับแบบนี้ดีครับแบบนี้ดีครับซ้ายอีกทีครับ ยกแข้งขึ้นทุกแข้งครับโดนหมดครับขอยกแข้งขึ้นมา
หมัดขวาครับเริ่มเริ่มแกว่งเหมือนกันนะครับอนาโตลี
แข้งอยู่ไหนจ๊ะแข้งขวาแข้งซ้ายโอ้โหอย่างนี้ดีครับขวาขวาหนึ่งสองไปแล้ว
เอาละครับเร่งสุดชีวิตเลยนะครับทางด้านของไลออนครับกลัวว่ามิสเตอร์ป๋องไม่จะไม่ชวนไปเที่ยวมิหกหก
ซ้าย ก็แน่นอนนะครับเพราะว่าคนอุบลด้วยกันครับ
อ่า
บิ๊กหกมีอะไรครับบิ๊กหก
ก็เป็น ของคู่บ้านคู่เมืองของเมืองอุบลครับข้างโรงแรมลายทองครับ
อ๋อที่นั่นเลยฮะ
อ่า
อ้าวไปกันครับบิ๊กหกนะฮะ
อ่า เตะซ้ายไปครับทางด้านของไลออน
สี่ห้าแข้งแล้วตอนนี้ซ้ายต่อไปอย่างนี้ดีครับ
อ่าดีครับดีครับเริ่มเริ่มเริ่มตุกปูเลงปูเลงครับถอยปูเลงปูเลงแล้วครับทางด้านของอนาโตลีครับ
ซ้ายต่อได้ไหมอย่างนี้ดีครับอย่างนี้ดีครับช้าแบบนั้นไม่ได้ซ้ายต่อไป โอ้มาดีครับยกนี้ ชัดเจนครับแบบนี้ครับ โอ้ยอย่างนี้ของลูกของแสนชัยนะ
ลืมไปว่าตัวเองอ่ะกระโดดไม่ได้
ไม่ได้ฮะเราทำแบบนั้นไม่ได้ของแสนชัยเขา
<laughs> ครับ
ต้องรอแสนชัยคู่สุดท้ายเพราะเมียเขามาด้วย
ครับ คือคือลำพังยืนได้ก็บุญแล้วจะไปกระโดดอีกโอ้โหแม่จะเกลียวสองรอบ
เออ อ่าขอถามภาษาอุบลได้ไหมครับ
ครับว่าอีหยังครับ
อะไรของมึง
<laughs> โอ
อ่ะกระเซ้าเย้าแย่น้องครับ
้ ครับผม
นี่ครับเขาเรียกว่า sportainment
ถูกต้องครับ
นี่ฮะมีความ entertain ในตัวด้วย รอดตายรอดตาย
โอเคหน่อย
ผ่าน
อ่า
นี่ครับซ้ายล้วนๆครับ เตะอย่างเดียว
นี่ครับเตะขวามาแล้วก็เริ่มเร่งนะครับทั้งเตะทั้งต่อยนะครับ
ครับ
ไลออนในยกที่สามครับ
ยกสองถ้าเตะต่อยแบบนี้นะจบไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
นี่ครับโอ้โดนโดนเยอะนะครับทางด้านของอนาโตลี
ขอชมท่าแสนชัยได้ไหมครับนี่
อ่านี่นี่นี่จัดให้จัดให้
นี่ครับ ครับ มันไม่ถึงครับแขนไม่ถึงครับ
<laughs> ไม่ได้ <laughs>
ต้องไปเรียนกับแสนชัย
เออ
ครับเขินฮะ
กำลังแขนไม่ดี
มีเขินบ้างเล็กน้อย
ครับผม
บอกกูปนาเฮ็ดเลย
<laughs>
นับคะแนนและก็ประกาศผลกันว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
เชิญครับ
มาจะเป็น Black Team หรือ White Team ครับ Thailand หรือว่ายูเครนนะ เอาละครับมาถึงเวลาประกาศผลครับ The winner is ผู้ชนะได้แก่ The Hulk ไลออนมวยชิดธรรมนัสพรหมเผ่า
เอ้ ย ยินดีด้วยกับผู้ชนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไป ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันอยู่แล้วบนเวทีนี้ครับ
ใช่ครับ